ครับสวัสดีพี่น้องนะครับรอบค่ำนะครับ เห็นฟ้าฝนมากะดีใจนะครับได้ยินแต่เสียง ครับคงสิบ่ตกดอกนะครับพูนไปทางเก่าพุ่นครับภูเขาพุ่น นี่นะครับท่านนำมาหลายรอบแล้วพี่น้อง บ่ตกดอกนะครับขี้ฟ้าออกไปเบิดแล้ว นะครับขอให้ได้ยินเสียง ก็ดีใจแล้วละ ว่ามีโอกาสที่จะตกนะครับถ้าได้ยินเสียง กันมิดซีรีนี่ บ่ได้ยินเสียงบ่ได้มี เห็นขี้ฝ้ายังขึ้นมาเนี่ยโอ้พี่น้อง โจนแห่งแดดหลายฮ้อนหลาย นะครับว่ามันสิใหม่ ผู้เฮ็ดการเฮ็ดงานตากแดดตากง่ายนี่โอ้ยเด้อครับทรมานหลาย แทบที่จะเป็นลม